Google พัฒนาฟีเจอร์เชื่อมต่อ Bitcoin Wallet ผ่านบัญชี Google การก้าวเข้าสู่ยุค เว็บ สาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกของเทคโนโลยีได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการเติบโตของวงการคริปโตเคอเรนซี Cryptocurrency และบล็อกเชน Blockchain ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงระบบการเงิน และอุตสาหกรรมต่างๆ ไปตลอดกาลในขณะเดียวกันเทคโนโลยีเว็บ สอง ที่เราคุ้นเคย เช่นการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือบริการออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มกลางอย่าง Google ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา แต่เมื่อเว็บ สาม เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรา จึงเห็นความพยายามในการเชื่อมโยงสองระบบนี้เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สะดวกสบาย และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ใช้ทั่วไป หนึ่งในความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากที่สุดในช่วงเวลานี้คือรายงานที่ระบุว่า Google กำลังพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ ที่จะช่วยให้ผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อกระเป๋า Bitcoin Wallet เข้ากับบัญชี Google ได้ โดยตรงฟีเจอร์นี้มีเป้าหมาย เพื่อลดความซับซ้อนของการเข้าถึง Bitcoin และทำให้การใช้งานคริปโตเคอเรนซีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเหมือนกับการใช้แอปพลิเคชันเว็บสองอื่นๆ เช่น Gmail Google Drive หรือ YouTube ความสำคัญของการเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google Bitcoin เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกคริปโต แต่แม้ว่ามูลค่าและความน่าเชื่อถือของ Bitcoin จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การเข้าถึง และการใช้งาน Bitcoin สำหรับคนทั่วไปยังคงมีความซับซ้อนอยู่พอสมควรผู้ใช้จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกระเป๋าเงินดิจิทัล Wallet แยกต่างหาก และต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการคีย์ส่วนตัว Private Key รวมถึงกระบวนการโอน รับเหรียญ ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีเหล่านี้ การที่ Google พยายามนำ Bitcoin Wallet มาเชื่อมต่อกับบัญชี Google แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะลดความซับซ้อนนี้ลง โดยการทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึง Bitcoin Wallet ผ่านบัญชี Google ที่พวกเขาใช้อยู่แล้วว่าในชีวิตประจำวันแนวคิดนี้คล้ายกับการใช้งาน Sign in with Google ที่เราคุ้นเคยแต่แทนที่จะใช้เพื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันทั่วไปมันจะถูกนำมาใช้เพื่อเข้าถึงกระเป๋าเงินดิจิทัล Bitcoin ประโยชน์ของการเชื่อมต่อนี้ ความสะดวกสบาย การเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องจดจำข้อมูลหลายอย่างเช่นรหัสผ่านของแอป Wallet หรือ Private Key ที่ซับซ้อนผู้ใช้สามารถเข้าถึงกระเป๋า Bitcoin ได้ด้วยการล็อกอินผ่านบัญชี Google ที่พวกเขามีอยู่แล้ว ลดความซับซ้อนของเว็บ สาม แม้ว่าเว็บ สาม จะเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูงแต่การใช้งานยังคงมีความซับซ้อน และไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้ทั่วไปการที่ Google นำ Bitcoin Wallet มาเชื่อมต่อกับบัญชี Google จะช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างเว็บ สอง และเว็บ สาม ทำให้ผู้ใช้ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลได้ง่ายขึ้น ขยายฐานผู้ใช้คริปโต ด้วยจำนวนผู้ใช้บัญชี Google ที่มีอยู่หลายพันล้านคนทั่วโลกการนำ Bitcoin Wallet มาเชื่อมต่อกับบัญชี Google จะช่วยดึงดูดผู้ใช้ทั่วไปที่ยังไม่เคยทดลองใช้คริปโตเคอเรนซีให้เข้ามาสัมผัสกับเทคโนโลยีนี้ได้ง่ายขึ้น ความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น Google มีระบบการตรวจสอบสิทธิ์ที่แข็งแกร่งเช่นการยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอน Two Factor Authentication และการเข้ารหัสขั้นสูงการนำระบบเหล่านี้มาใช้ในการจัดการ Bitcoin Wallet จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ ข้อกังวลและความท้าทาย แม้ว่าแนวคิดนี้จะดูน่าสนใจและมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ยังมีข้อกังวลบางประการที่ต้องพิจารณา ความเป็นส่วนตัว การเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google อาจทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้เนื่องจาก Google มีข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้จำนวนมากอยู่แล้ว หากข้อมูลเกี่ยวกับการถือครอง Bitcoin ถูกเชื่อมโยงกับบัญชี Google อาจทำให้เกิดความเสี่ยงด้านความเป็นส่วนตัว ความเสี่ยงจากการรวมศูนย์ หนึ่งในหลักการสำคัญของเว็บ สาม คือการกระจายอำนาจ decentralization แต่การที่ Google นำ Bitcoin Wallet มาเชื่อมต่อกับบัญชี Google อาจทำให้เกิดการรวมศูนย์ในระดับหนึ่งซึ่งขัดแย้งกับหลักการของเว็บ สาม ความปลอดภัยของ Private Key การจัดการ Private Key เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้งาน Bitcoin Wallet หาก Google ไม่สามารถรักษาความปลอดภัยของ Private Key ได้อย่างสมบูรณ์อาจทำให้ผู้ใช้ตกอยู่ในความเสี่ยงจากการถูกแฮ็กหรือขโมยเงิน อนาคตของการเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google แม้ว่าฟีเจอร์นี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาและยังไม่มีการประกาศกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับการเปิดตัว แต่การเคลื่อนไหวนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามของ Google ในการเข้าสู่วงการคริปโตและบล็อกเชนมากขึ้นนอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเทคโนโลยีเว็บ สาม กำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในอนาคตเราอาจเห็น Google พัฒนาฟีเจอร์เพิ่มเติมที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ เช่น Ethereum Solana หรือแม้กระทั่ง เอ็น เอฟ ที Non Fungible Token ได้ผ่านบัญชี Google เช่นกัน สรุป การที่ Google พัฒนาฟีเจอร์เชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และมีศักยภาพสูงในการเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนเข้าถึง และใช้งานคริปโตเคอเรนซีฟีเจอร์นี้ไม่เพียงแต่จะช่วยลดความซับซ้อนของการใช้งาน Bitcoin แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเว็บ สอง และเว็บ สาม ที่ช่วยให้เทคโนโลยีบล็อกเชนเข้าถึงผู้ใช้ทั่วไปได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามการพัฒนานี้ยังต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการ โดยเฉพาะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ Google ต้องแก้ไขให้ได้ก่อนที่จะเปิดตัวฟีเจอร์นี้อย่างเป็นทางการ ในระยะยาวการเชื่อมต่อ Bitcoin Wallet กับบัญชี Google อาจเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยผลักดันให้คริปโตเคอเรนซีและเทคโนโลยีบล็อกเชนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราอย่างแท้จริง และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการการเงิน และเทคโนโลยีในอนาคต